สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เก้าเก้า แคมปิ้งนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมานำเสนอนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ VORTEX รุ่น DIAMONDBACK นะฮะ ตัวนี้จะขยายก็ หกยี่สิบสี่คูณห้าสิบ FFP เส้นเลนขยายตามซูมนะฮะนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับสายล่านะฮะที่กำลังมองหากล้อง อ่ากำลังขยายสูงนะฮะระยะการมองก็อยู่ที่ สามถึงสี่ร้อย เมตรเลยนะครับ ระยะของเขานะครับ รุ่นนี้จะเป็น FFP นะครับเส้นเลนขยายตามซูมนะครับนะฮะ อุปกรณ์ในกล่องเขาก็จะมี มีผ้าเนี่ยผ้าเขา ขานะครับ ขาหนึ่งชุดนะครับ เขาก็จะมีคู่มือ พร้อมรับประกันศูนย์หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้จะมีท่อบังแสงด้วยนะครับท่านสมาชิกนะครับ เนี่ย มีท่อบังแสงด้วยนะครับ ตัวนี้ฝาปิดเป็นแบบยางซิลิโคนนะครับนะ นี่ครับ หน้าหลังนะฮะ หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมีผ้าพร้อมคู่มือพร้อมรับประกันนะครับ ท่อบังแสงนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวกล้องเนี่ยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดกรัมนะฮะความยาวก็อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับความยาวก็นะฮะ นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับนอก นะฮะปรับนอกปรับหลาด้านข้าง ตัวนี้ตัวท่อเนี่ยสามสิบมิลหน้าเลนห้าสิบมิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับหลาด้านข้างนะครับ เนี่ยปรับหลาด้านข้างนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ สูงต่ำซ้ายขวาปรับ zero ตัวนี้หมุนได้เลยนะฮะท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้ปรับซ้ายขวานะได้ปรับสูงต่ำนะครับ เวลาปรับก็ คลายนะฮะใช้เลนบาดคลายน็อตด้านบนออกนะครับ นะ เนี่ยยกฝาครอบนะฮะ ฝาครอบออกนะครับ ตั้งเลขศูนย์ให้ตรงกับขีดนี่ครับ เนี่ย ตัวนี้จะมีชินยางนะฮะตัวกล้องเนี่ย อัดแก๊สในตัวเกณฑ์นะฮะกันน้ำกันหมอกกันฟ้าได้ดีนะครับ เนี่ย ให้ตรงให้ตรงกับให้ตรงกับขีดนะฮะตรงขีดเห็นไหมฮะนี่ครับเลขศูนย์นะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้เหมือนกันนะครับปรับเหมือนกันเวลาปรับให้ zero ก็ใช้เลนบาดหมุนเหมือนกันนะครับ นะฮะ ตัวนี้ เป็นตัวปรับเลนตานะครับนะฮะ สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะฮะแต่ถ้าเป็นสายตาปกติไม่ต้องปรับใช้งานนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซูมนะครับ เริ่มตั้งแต่ หกถึงยี่สิบสี่ เท่านะครับ ตัวนี้เป็นแบบ FFP นะครับขยายตามซูมนะครับ รุ่นนี้จะมีแนบสปริงนะท่านสมาชิก เห็นไหม ตัวนี้ติดกับพวกปืนที่มี recoil สูงๆนะครับนะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยลด แรง recoil แรงกระแทกของของปืนนะฮะของอาวุธปืนที่มี recoil สูงๆนะฮะตัวนี้นะครับ แนบสปริง สวยงามนะฮะ เหมาะสำหรับสายล่านะที่กำลังหามองกล้อง อ่าที่ระยะส่องไกลๆนะฮะตัวนี้ตัวนี้แนะนำเลยนะฮะใช้งานดี นะครับอึดแข็งแรงนะครับ สำหรับชุดของเขานะที่แถมให้นะครับท่านสมาชิก นะของแถมเขานะฮะ ก็จะมี ท่อบังแสงหนึ่งตัวนะครับ นะฮะ ก็จะมีคู่มือ นะฮะพร้อมพร้อมไปรับประกันนะฮะอยู่ในนี้นะฮะ ตัวนี้รับประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ คู่มือเขาแล้วก็จะมี ผ้า ของเขาหนึ่งผืนนะฮะแถมให้ นะครับแล้วก็จะมี ยาง เป็นแบบยางซิลิโคนนะครับเปิดปิดหน้าหลังหนึ่งหนึ่งชุดนะครับนะฮะ ขานี่เป็นขาขาอย่างดีเลยนะฮะ เป็นขายึดอย่างดีเลยนะฮะ เป็นขาของแท้นะครับ แถมให้นะครับ ปกติโดยทั่วไปเนี่ยขาที่จะมีในท้องตลาดเนี่ย จะเป็นน็อตแค่สี่ตัวนะฮะตอนนี้มีหกตัวเลยนะครับเห็นไหม หกตัวเลยนะ ไม่ต้องตัวเลื่อนเลยนะฮะไม่กลัวเลื่อนเลยเพราะมันจะแข็งแรงมากเพราะโดยทั่วไปตามท้องตลาดก็จะมีแค่สี่ตัว นะแต่ว่าชุดนี้จะมีหกตัวเลยนะฮะตัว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 ล็อกนะฮะ ตัวน็อตเขา แล้วตัวรางตัวตัว ตัวเนี่ยเขาจะมี อ่า สมอนะฮะสองตัวเลยนะฮะไม่ต้องกลัวเลื่อนนะเวลา เวลาปืนที่มีคอยตรงสูงนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลื่อนเลยนะเพราะตัวนี้จะมี ปกติกล้องขากล้องนี่ทั่วไปจะมีแค่ตัวเดียวแต่ว่าชุดนี้จะมีสมอสองตัวนะฮะเป็นตัวล็อกไม่ให้มันเลื่อนนะครับนะฮะ นี่ครับขาน็อตเนี่ยแข็งแรงนะครับ ตัวน็อตก็เป็นแบบ อ่าหกเหลี่ยมนะฮะเนี่ยตะปูหกเหลี่ยม แข็งแรงนะครับ เนี่ยขาแท้นะฮะหนึ่งคู่นะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะฮะแล้วก็จะมี ขาแบบรางเต็ม นะครับ นะใช้ได้สองสองแบบนะแบบรางเต็มกับสิบเอ็ดมิล อ่ารางเต็มกับ อ่ารางคู่เลือกใช้งานได้ทั้งสองแบบนะรางก็ จะมีเลือกใช้งานสองขนาดมีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับแจ้งมานะครับ ท่านสมาชิกนะครับว่าจะใช้งานรางขนาดไหนใช้สิบเอ็ดมิลหรือยี่สิบมิลก็แจ้งมานะครับทางร้านก็จะจัดให้นะครับ แถมขาสองชุดขารางเต็มกับขาแบบคู่นะหนึ่งหนึ่งชุดนะครับนะแถมให้นะครับ แล้วก็จะมี ระดับน้ำนะฮะ ระดับน้ำหนึ่งตัว นี่ฮะเป็นระดับน้ำตั้งกล้องรัดท่อเลยนะรัดตรงรัดตรงท่อนี้นะฮะ แถมหนึ่งตัวนะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ สำหรับสินค้านะครับท่านสมาชิกนะครับเงื่อนไขการรับประกันนะครับนะฮะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกนะครับร้านก็ ยินดีรับคืนภายในเจ็ดวันนะครับแต่ว่าสินค้าจะต้องมาในสภาพเดิมนะครับท่านสมาชิกนะครับ ถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนทางร้านก็จะเคลมหรือเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับท่านสมาชิกนะครับสำหรับการรับประกันนะครับสินค้าเนี่ยประกันสูงสุดหนึ่งปีนะครับนะครับ สำหรับราคากันราคาเขานะครับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องทางในการติดต่อนะครับท่านสมาชิกนะครับนะติดต่อก็ตามช่องทางนี้นะครับ ถ้าชอบอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ยมาลงให้ลูกค้ารับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ